เฮ้ยต้องไปดูบี เอาพี่ทอดบีเหรอ อ่ะพี่พี อ๋อ อ่าต้องลองเอ้ยดักในไข่วะใช่เจ้าตัวเล่นไม่น่าใช่ <laughs> เจ้าตัวป่วย เฮ้ยเอาเจ้าตัวเนี่ย ตึงจังวะ อุ้ยบีบีบีสัตว์เอ้ยเผลอเดิน
ห้องมืด
อยู่
สอง
ทางเชื่อมบีตัว
สองสอง
โอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง
ตัวท้ายแล้วหนึ่งหนึ่ง
เชื่อมบีเชื่อมบี
โอ้เหลือคนนี้ไหวแล้ว
Bomb has been planted. Bomb exploded.
สเต็ปได้จัด
เมื่อกี้ถ้ามีกู้ไหวเนียนกู้เลยอ่ะ
Mission fail.
น่าจะไม่มีมั้ง
All right, let's move out.
โอเค
ห้องมืด
พี่ไม่ต้องดันไปก็ได้มั้ง เฮียเกือบตาย ยาวบนกล่อง
กลางตัว
ยาวหลังกล้องตัวหนึ่ง
อืมกายังอยู่นะ มันออกละ
อยู่บ้านมันเหรอเฟอร์
ใช่
ยาวตายยังตายแล้วปะยังไงยาวตัวหนึ่ง
ห้องมืด
ที่ผ่านได้ไงพี่นัทอ๋อตกใจเวลามันน่าจะเข้า นู่นอะ
Bomb has been planted.
ฝั่งนี้เหรอ่ะโอ้โหเอ้ยกล่องซ้ายยิงไม่โดนได้ยิงโดนเมื่อกี้มีโดนอยู่
Mission failed. All right, let's move out.
ยาวหลังกล้องเยอะไม่ไม่ใช่พี่เต้นี่หว่าห้าดาวเขาเล่นตัวไหนวะไม่รู้ว่ะ
ห้องมืด
ยาวตายตัวนึงยาวมีบนหลังกล้องเอ้ยยาวหลังกล้องด้านหน้ามาแล้วถังขยะ
ยาวตายตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าคนเท่าคนเท่าเอ้ยคนได้เปรียบบอกว่าพี่เบดีกว่าอย่างน้อยก็รัวใส่ได้จังหวะเมื่อกี้เอ้ยไม่เป็นไรเน้นของยาวตัวนึง กระสุนจะหมดว่ะที่หายกู โอ้ย โอ้ยปืนลั่น มันจะรู้ไหมเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้กดแท็บพอดีตาย ที่นี่เหรอ อ๋ออ๋อ สุดท้าย ที่ไหนวะ
อยู่บี
โอเค เฮ้ยเวลาไม่ได้แล้วเวลาเตอถอย
Bomb has been planted.
ไม่ทันเวลาไม่ทันกูอยู่ไหนดีวะ เออเฟิร์สดูฝั่งนั้นไว้ เปิดเสียงก่อนวะ เห็นปะ โอเค นี่เหรอ ได้ยัง เออเออเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจเสียงปืนสวย ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเสียงปืน เปิดเสียงร้อยเมื่อกี้
Mission success. Okay, let's go.
กล้องกล้อง
ห้องมืด
อุ๊ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียเอ้ยกระโดด
อืมเชื่อมเอ
เอเข้าแล้วเอเข้าสองเอเข้าสอง
ชิบหายแล้วไง
Bomb has been planted.
ชิบหายแล้ววันเนี้ย
Mission fail. Okay, let's go.
ยาว
ที่วางเข้าที่วางเข้าที่วางบีเข้า
ที่วางตาย
โอ้ยวิ่งมาไงวะ
ยาวหลังกล้อง ใครได้มาอยู่เป็นเพื่อนเลยอยู่คนเดียวยาว ยาวตายตัวนึง อุ้ยยาวยาวเดินแล้วยาวเดินยาวลูด อยู่หลังรถตัว <laughs> บอกเลยว่าใส่เบรัวได้เลยเมื่อกี้ เออก็รัวไว้ก่อน
Bomb has been planted.
โชว์ท้ายแรงหน่อยดิ
Mission fail. All right, let's move out.
น่าจะยากแล้ว
ถ้ารับลึกได้
ถ้าคุยด้วยกันทุกคนนะผมว่าได้เลยอ่ะ
ย้ายทีเอสแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาแป๊บนึง พี่พีไปเทสจมกันปะ เอหลุดเอหลุดโอ้โหไม่ไปอย่างนั้นเนี่ยเราก็อยู่นี่แหละ
เอลุส
Bomb has been planted.
เอหลุดไวจากนี้ อ๋อ หลังรถหลังรถฟ้า สามสาม หลังรถหลังรถ โอ้โห
โอ้
มันเยอะจังวะ
Red team win.